เห็นป่ะ ตัดขนใหม่ครับตัดขนใหม่ ไปทำมันมาหมอตัดขนให้ใหม่ นะไถข้างด้วย นี่ก็ไถข้างเหมือนกันนี่ก็ไถข้าง เลียแผลเลียแผล เนี่ยจะหลับละจะหลับ จะหลับ หนูจะหลับแล้วค่ะแม่หนูจะหลับแล้วแม่อย่ากวนหนูนะ หนูง่วงแล้วแอร์เย็นมากหนูง่วงเลย อันนี้อ่ะคนนี้อ่ะยังไงคนเนี้ย
ขอหนู อาบน้ำกันแป๊บหนึ่งนะแม่ เดี๋ยวหนูก็นอนแล้วเลยมีแป๊บหนึ่งนะมี ขอหนูอาบน้ำกัน
นี่รักสะอาดคุณนายรักสะอาด
ไม่ต้องอาบแล้วจังหวะเนี้ยโชคเอ้ย นอนเลยดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวตื่นมาค่อยอาบกันไม่สายไป อย่างวันนี้ยังไงก็แล้วแต่นายเราไม่สนอยู่แล้ว ตอนนี้เราขอนอนกันนะ แอร์กำลังเย็นเลยโชคเอ้ยไม่รีบนอนตรงนี้แม่งปิดแอร์นะมึงร้อนแน่
<laughs>